อ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ โด คายุ โด คายุ คายุได้ยินเสียงคุณครูไหม ได้ยินเสียงคุณครูไหมลูก โอเคอ่ะพร้อมกันนะ โด กดถูกหรือเปล่านั่นน่ะ เอาใหม่โด นิ้วโป้ง อ่าต่อไปเร มี ฟา พูดด้วย ซอนพูดด้วย โอเค อ่าเก่งมากเลยทำได้แล้ว กดได้แล้วใช่ไหม กดได้แล้วใช่ไหม เก่งมากเลย อ่าโอเค อ่าทีนี้คุณครูจะนั่งดูคายุกดอ่าให้คายุเป็นคนกดนะ คายุกดให้คุณครูดูนะ โอเคไหม ทำได้ไหม อ่าทำให้คุณครูดูหน่อย ช้าช้าช้า อ่าพูดด้วยพูดด้วย พูดด้วยพูดด้วยโด เร แบบนี้นะ อ่า พูดด้วย โด เร แล้วก็ มีอ่าเก่งจังเลยพูดด้วย อ่าพูดด้วยฟา อ่า ซอน อ่าซอนอุ้ย ทำได้ ฮะ เหนื่อย เหนื่อยหรือยังคะ เหนื่อย เหงื่อแตกเลยเหรอ เหงื่อแตกเลยเหรอลูก กดคีย์บอร์ดจนเหงื่อแตกเลยเหรอ มีของกินอะไรมาโชว์อีกไหมวันนี้ อ่ะต่อไปจะมีรูปภาพตัวโน้ตให้คายุดูนะ คายุจะจำได้หรือเปล่านะคุณโตเคยเปิดให้คายุดูนะ วันนี้ก็จะเปิดให้ดูอีกหนึ่งรอบ เดี๋ยวคายุจะจำได้หรือเปล่านะ คอยดูนะ จำไม่ได้เหรอ ดูนะ อ่า อันนี้รูปอะไร รูปอะไร รูปแมวกาฟิล รูปแมวกาฟิล ภาษาอังกฤษแมว ภาษาอังกฤษคืออะไร Cat ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า Cat หรือ cat Cat หรือ cat โอเค อ่ะ ทีนี้ให้ cat เนี่ยเป็นตัวแทนของโน้ตตัวโดนะ เพราะว่าขึ้นต้นด้วยตัว C เหมือนกัน ถ้าเห็นรูป cat ก็จะเป็นโด นะ ต่อไปรูปที่สอง ขายุดูนะ ต่อไปรูปที่สอง น่ะนี่อะไร อันนี้อะไร อันนี้อะไรคะ เร อ่า เร เป็นตัวดี อ่านว่าเร ออกเสียงว่าเร เป็นตัวดีนะ จำได้ยัง อายุ โอเค อ่ะ ต่อไปรูปที่สาม รูปที่สาม อ่า อันนี้คือรูปอะไร อันนี้รูปอะไรคะ ช้าง อ่านว่ามี อ่า ถ้าเห็นรูปช้างก็ไม่เข้าใจว่าเป็นมี ต่อไปตัวที่สี่ อ่าตัวที่สี่ มาแล้วตัวอะไรเอ่ย อันนี้คือตัวอะไร ฟา อันนี้คือตัวฟา อ่าต่อไปตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายแล้วนะ ตัวสุดท้ายแล้วตัวสุดท้ายก็จะเป็น ซอน อันนี้ตัวอะไรเอ่ย ยีราฟเก่งมาก อ่าเป็นนี้เป็นตัวโน้ตตัวแทนของโน้ตตัวซอนนะซอน พูดสิ โอเค อ่า นี้ก็เป็นรูปคีย์บอร์ดอ่าต่อไปก็จะเป็นรูปคีย์บอร์ดนะ นี่เลยรูปคีย์บอร์ดมาแล้ว นี่เห็นไหม อืม เหมือนกันกับของคายุไหม คีย์บอร์ดในภาพเป็นรูปภาพเหมือนกันกับของคายุไหมที่มีคายุอยู่มีอยู่ที่บ้านเหมือนกันไหม เหมือนกันใช่ไหม อ๋อมันยาวเหรอ ของคุณโตมันอยู่ในรูปภาพใช่ไหม โอเค อ่าเหมือนกันเนาะสรุปเหมือนกัน อ่า อุ๊ยอะไรเนี่ย ขนมเหรอ ขนมอะไร หึ อ๋อมันฝรั่งเหรอ คุณโตก็มี โตก็มีเหมือนกัน นี่ ของคุณโตเป็น อ๋อกล่องสีฟ้าของคุณโตจะเป็นสีม่วงเนี่ยเป็นมันม่วงมันสีม่วงเห็นไหม อืม อ่ะเรียนเสร็จก่อนค่อยกินเนาะ เรียนเสร็จก่อนค่อยกินเนาะ ได้ไหม เอาไว้ก่อนเนาะเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยกินเรียนเสร็จก่อน อ่าเก็บไว้ก่อนเก่งมากค่ะ เก่งมากเลยค่ะ แล้วคายุทานข้าวหรือยัง เหรอแล้วแล้วคุณแม่ทำอะไรให้ เอาไว้ทานข้าว มีอะไรทานบ้างวันนี้ ไข่เจียวไหม ไข่เจียวเหรอ เป็นไข่เจียวเหรอ ใช่ไหม ไม่ เหรอ อ๋อเป็นเป็นไข่ดาวเหรอ เหรอเป็นไข่ดาวเหรอ ใช่ไหมไข่ดาวใช่ไหม อืม เอาทำท่าเหมือนกันอีก <laughs> เอาทำท่าเหมือนกันอีก เอาหัวเราะทำไม หัวเราะทำไม เอามาเข้ามาใกล้ๆก่อนขยับมานี่ขยับมา เข้ามาใกล้ๆคุณครู อ่าฟังวันนี้เราได้เรียนอะไรนะวันนี้เรียนกฎอะไรนะ กฎตัวโน้ต กฎตัวโน้ตห้าตัวใช่ไหม ใช่ไหมคะ โอเคแล้วก็ได้ออกเสียงตัวโน้ตด้วยใช่ไหมคะ โอเค วันนี้เรียนสองแบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยววันจันทร์หน้าคุณคุณครูจะสอบคายุนะว่าจะคายุจะทำได้ไหมให้คุณครูสอบไหม ไม่สอบเหรอทำไมล่ะ ทำไมถึงทำไมถึงไม่ให้สอบ เหรอ อ้าวโอเควันนี้วันนี้พอแค่นี้เนาะเดี๋ยวให้คายุทานข้าวเนาะ โอเคไหม จ้า สวัสดีค่ะ คุณครูอะไร คุณครูโต คุณครูโตวิท่าเนี่ยนะต้องทำแบบนี้คุณครูโต ใหญ่ๆเลย บ๊ายบายบ๊ายบาย